นะครับพูดถึงเรื่องของสกุลเงินกันบ้างตอนนี้สกุลเงินของโลกที่ใช้เป็นมาตรฐานและส่วนใหญ่ก็คือดอลลาร์สหรัฐนั่นเองแต่ว่าที่ผ่านมาทางธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ามีความผันผวนค่อนข้างที่จะสูงเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาแนวทางอื่นในการที่จะป้องกันความเสี่ยงด้วยคือปกติเนี่ยก็จะมีการใช้เงินยูโรมาเป็นอันดับ2ตอนนี้เนี่ยมีการพิจารณาใช้เงินหยวนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการหารือกับทางการจีนครับเพื่อที่จะผลักดันการใช้สกุลเงินท้องถิ่นระหว่างเงินบาทกับเงินหยวนของจีนด้วยนะครับ เพื่อที่จะชำระค่าสินค้าและบริการเพื่อลดความผันผวนในตลาดโลกครับ คุณเมธีสุภาพงศ์รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.เปิดเผยว่าทางธปท.เองอยู่ระหว่างการหารือร่วมกับธนาคารกลางประเทศจีนถึงการใช้เงินหยวนมาเป็นสกุลเงินท้องถิ่นที่ใช้ชำระเงินมากขึ้นโดยต้องออกหลักเกณฑ์ให้ผ่อนคลายข้อจำกัดที่เป็นอุปสรรคของการใช้เงินหยวนเพื่อชำระค่าสินค้าได้เพื่อที่จะลดความผันผวนของค่าเงินบาทหลังจากที่เงินบาทไทยกับดอลลาร์สหรัฐมีความผันผวนสูงและอาจจะกระทบกับการค้าทางธนาคารแห่งประเทศไทยจึงส่งเสริมการใช้สกุลเงินท้องถิ่นรวมถึงเงินหยวนมากขึ้นเพื่อลดความผันผวน สำหรับการผ่อนคลายข้อจำกัดต้องดูเรื่องของกฎระเบียบดูว่าสถาบันการเงินให้ความร่วมมือผลักดันหรือไม่และลูกค้าก็มีการเปลี่ยนไปใช้เงินดอลลาร์ไปหยวนมากแค่ไหนซึ่งที่ผ่านมาการค้าระหว่างไทยกับจีนได้ใช้สกุลเงินหยวนอยู่แล้วนะครับและเชื่อว่าสหรัฐไม่ได้ติดขัดอะไรหากเปลี่ยนจากเงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินหยวนหรือว่าสกุลเงินท้องถิ่นในการชำระค่าสินค้าแทนด้วย หลักเกณฑ์การผ่อนคลายข้อจำกัดใช้สกุลเงินหยวนแทนดอลลาร์ในการชำระค่าสินค้าต้องอยู่ที่ว่าธนาคารและลูกค้าจะเปลี่ยนมาใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับจะใช้หรือไม่ใช้แต่ว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยจะผ่อนคลายไว้ให้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ใช้สกุลเงินท้องถิ่นมีการเพิ่มการอำนวยความสะดวกแต่จะเลือกใช้หรือไม่ขึ้นอยู่กับธนาคารแล้วก็ลูกค้าเป็นหลักนั่นเองนะครับแต่ว่าก็อำนวยความสะดวกให้แหละนะฮะ เพราะว่าก็ คือต้องย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ ของโลกนะฮะโดยส่วนใหญ่ตอนแรกเลยเนี่ยก็ใช้ทองคำใช่ไหมในการแลกเปลี่ยนกันแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของสภาพคล่องอยู่บ้างนะครับหรือว่าหน่วยของทองเนี่ยบางทีก็ใหญ่ไป ก็เลยตอนนั้นเองเนี่ยนะครับก็ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย ย้อนกลับไปหลายสิบปีในช่วงของการปฏิวัติอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศหลักของโลกนะ ทางสหรัฐเองเนี่ยก็เลยมีการใช้สกุลเงินดอลลาร์เข้ามามากขึ้นแล้วก็เป็นที่นิยมก็เลยอยู่ดีๆก็กลายเป็นสกุลเงินหลักของโลกไปโดยปริยายนั่นเองนะฮะแต่ว่าแน่นอนครับก็จะส่งผลในแง่ของสภาพคล่องเพราะว่าบางทีเนี่ยคือทางสหรัฐก็สามารถจะควบคุมได้มีการออกมาเป็นยกตัวอย่างการแก้ไขสถานการณ์บ้านเขาเนี่ยเรื่องของมาตรการ
ค่ะ
QE
อืม
การปล่อยเงินเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับเปลี่ยนแบงค์นะฮะเพิ่มแบงค์เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บ้านอื่นๆนะฮะเพื่อนบ้านอื่นๆเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามให้สอดคล้องกัน
แบงค์ ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยพอ พลวัตของโลกเปลี่ยนแปลงไปนะครับสกุลเงินอื่นๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเงินยูโร เงินเยน หรือว่าแม้แต่เงินหยวนเงินหยวนที่น่าจับตามอง เพราะว่าประเทศจีนถือว่าเป็นประเทศ ระบบเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกนะครับ
ค่ะ
เงินหยวนจะเข้ามามีบทบาทมากหรือ